บทที่ 71 ซือเจ้ม่วยเผชิญหน้า ราชินีเขียวหันขวับไป ตวาดว่า เป็นผู้ใดหรือเห็นในอุโมงค์ไม่ทราบเพิ่มสตรีกลางคนคลุมหน้าด้วยผ้าดำนางหนึ่งตั้งแต่เมื่อใด ได้ยินสตรีคลุมหน้าแค่นหัวเราะกล่าวว่า สิมอุ้งท่านจำเราไม่ได้แล้วหรือ เล่งโฉอูไม่ต้องเพ่งดูผู้คน เพียงฟังซุ้มเสียงก็จำแนกออกว่านางเป็นใคร ยามนี้พอเห็นเล่าหูยินมาถึงที่นี้ จิตใจบังเกิดเป็นรสชาติสับสนวุ่นวาย กลับตะลึงลานกับที่ ดารุณีชุดเขียวพอพบเห็นเล่าหูยิน ต้องงงงันวูบดารุณีสองนางตวาดเสียงเจียแจ้ว สะบัดกระบี่จู่โจม พวกนางพอลงมือดารุณีอีกสองนางก็โอบล้อมจากด้านข้าง กระบี่สองเล่มไขว้สลับกัน ปิดสกัดหนทางถอยของเล่าหูยินไว้ ดารุณีชุดเขียวเหล่านี้ ผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มงวดเคลื่อนกระบี่พอทะลักออกเป็นชั้นๆคล้ายแหกระบี่ผืนหนึ่ง ครอบคลุมเล่าหูยินไว้ในร่างแห ถ้ากระบี่โหดเหี้ยมอำมหิตยิ่ง แต่พลังการฝึกปรือของเล่าหูยิน เหนือล้ำกว่าราชันราชินีเขียว กอบกับปรับพื้นฐานพลังฝีมือจากวังราชันราชินี จึงรู้จักวิชาฝีมือของวังราชันราชินี ซึ่งกระจ่างดุจนิ้วบนฝ่ามือ นางพอเห็นคลื่นกระบี่แผ่ทะลักออก ก็ชิงลงมือไขว้สลับสองมือตบฟาดออก ดารุณีชุดเขียวที่ด้านตรงข้ามทั้งสอง พอใช้ท่ากระบี่ออก เห็นฝ่ามือสองข้างทะลวงผ่านม่านกระบี่เข้ามา ใกล้บรรลุถึงสวงอก ยามแตกตื่นตระหนก พากันถดถอยหักเหวิถีกระบี่ แต่ฝ่ามือของเล่าหูหยินคล้ายแม่เหล็ก ไม่อนุญาตพวกนางถดถอย เห็นสองมือของนางแตะกับตัวกระบี่ทั้งสองเล่ม กระชากมาด้านหลัง ดารุณีทั้งสองไม่สามารถยืนหยัดมั่น พากันถลาไปเบื้องหน้า พอดีเผชิญกับกระบี่ที่ไขว้สลับทิ่มแทงมา ในเสียงกรีดร้องโหยหวน พวกนางถูกกระบี่แทงใส่ทรวงอก กระอักโลหิตล้มตายลง ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง เล่าหูหยินหมุนคว้างอย่างเร่งร้อน พลิกฝ่ามือทั้งสองฟาดออก ดารุณีที่จู่โจมตลบหลังทั้งสอง เพิ่งจู่โจมท่ากระบี่ออก ก็เหลือบเห็นพวกพ้องทั้งสองเสถลามา พวกนางไม่ทันชักกระบี่กลับ ได้แต่เบิ่งตาดูพวกพ้องเสียชีวิตใต้คมกระบี่ตัวเอง เห็นพวกพ้องทั้งสองกรีดร้อง พลางล้มตายลง รับรู้ถึงรสชาติอันประหลาดพิกล ของคมกระบี่ที่ทิ่มแทงใส่เลือดเนื้อ สร้างความแตกตื่นแก่พวกนางจนตะลึงลาน พริบตาที่ตะลึงลาน พลังฝ่ามือเล่าหูหยินก็กดกระแทกถึง เล่าเสียงโครมโครม ดารุณีชุดเขียวทั้งสองปลิวกระเด็นไปปะทะกับผนังอุโมงค์ ที่อยู่ห่าง8 เสี้ย จากนั้นร่วงฟาดลงบนพื้น น่าสมเพชพวกนาง ไม่ทันส่งเสียงร้องออกมา ชีพจรหัวใจก็ถูกพลังฝ่ามือกระแทกขาดสะบั้น เสียชีวิตอย่างงมงาย เล่าหูหยินลงมือติดต่อกันดุจสายฟ้า แม้แต่ดรุณีชุดเขียวถือกระบี่หัก ซึ่งอยู่ที่ห่างไป ก็ชมดูจนตะลึงลาน กลับลืมลงมือ เล่าหูหยินปลิดชีวิตผู้คน4 คนใน2กระบวนท่า ฝีมืออันรวบรัดรวดเร็ว สร้างความแตกตื่นแก่ราชินีเขียว จนสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บร้องพล่องว่า ท่านคือตัวซือเจ้ เล่าหูหยินแค่นหัวเราะกล่าวว่า จากกันเนิ่นนานปี ยากนักที่ท่านยังจำเราได้ กว่าตามมาด้านข้างกล่าวว่า โชยอู้ท่านสบายดีกระมัง เล่งโชยอู้รู้สึกสายตาของนาง อ่อนโยนนุ่มนวลเปี่ยมความห่วงใยกังวล ต้องบังเกิดความอบอุ่นซึ้งใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าสบายดี เล่าหูหยินกล่าวอีกว่า ท่านไม่หลงเชื่อคำพูดเหลวไหลของนางกระมัง ราชินีเขียวสอดคำขึ้น คำพูดของเราเป็นความจริง ในเลยแปลกปลอมได้ เล่าหูหยินตาสาดประกายเกลี้ยวกล่อดกล่าวว่า นางแพทย์สยาไร้ยางอาย ในเสียงร้อง สืบเท้าไปเบื้องหน้า ปรากฏอานุภาพอันเกลี้ยวกล่อม แผ่คุกคามใส่ราชินีเขียวทันที ราชินีเขียวที่แขนขาด อดใจเขม็งตึงเครียดมิได้ขยับกระบี่รุ้งทองร้องพร่องว่า ช้าก่อน เล่าหูหยินแค่นหัวเราะสืบเท้าไปหนึ่งก้าว ราชินีเขียวสำนึกว่าไม่ใช่คู่มือฝ่ายตรงข้าม มกกระบี่รุ้งทองแต่กับหัวไหล่เล่งเฉอู้กล่าวว่า เฮียบุญท่านกล้าเข้ามาอีกก้าวเดียว เราจะฆ่ามัน เล่าหูหยินคิดไม่ถึงราชินีเขียว จะใช้เล่งเฉอู้เป็นเครื่องข่มขู่นาง ต้องชะงักเท้าลง แสดงแน่ชัดนางดูออกว่า เล่งเฉอู้ถูกจี้สกัดจุดจึงกล่าว โชยอู้ท่านเป็นไรแล้ว เล่งเฉอู้กล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านวางใจ นางไม่กล้าฆ่าข้าพเจ้า ราชินีเขียวแค่นหัวเราะกล่าวว่า ไม่กล้าฆ่าท่านหรือ ท่านต้องการทดสอบตัวหรือไม่ เล่งเฉอู้กล่าวอย่างเฉยชา เล้าสิมอุ้ง ท่านเมื่อยอมรับว่าเป็นมารดาข้าพเจ้า คำพังเพยมีว่าไว้ พยักแหมดุร้ายไม่กลืนกินลูกในไส้ ราชินีเขียวยิ้มเย้ยหยันกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าเราเป็นใคร เล่าสิมอุ้งแม้ไร้ค่า ก็ไม่คล้ายคนข้างกายท่าน ไม่ทันแต่งงานก็คลอดทารก เล่าหูหยินขุนแค้นจนร่างสั่นละลิกร้องว่าท่าน ราชินีเขียวแค่นหัวเราะกล่าวว่า เฮียบุญท่านเข้าใจว่ากระบี่เล่มนี้ไม่คมกล้าหรือ เล่าหูหยินเห็นนางพาดกระบี่รุ้งทองกับหัวไหล่เล่งเชอู้ ขอเพียงสะบัดกระบี่ จะฟันศีรษะเล่งเชอู้หลุดจากบ่า ในเลยกล้าเคลื่อนไหวโดยพละการกล่าวว่า เล้าสิมอุ้ง นับว่าท่านร้ายกาจ ท่านคิดทำอย่างไร ราชินีเขียวกัดฟันกล่าวว่า ครั้งกระโน้นท่านช่วงชิงคนของเราไป วันนี้ต้องคืนความยุติธรรมแก่เรา ยากนักที่ท่านกล่าวจากปากได้โง่ชัง ราชินีเขียวกล่าวว่าโหชังความจริงรักเรา เล่าหูยินข่มความพุ่งพล่านใจกล่าวว่า นั่นก็ไม่ผิด แต่ความรักของเขาผิดแผกแตกต่าง เพียงยึดถือท่านเป็นน้องสาวเท่านั้น เหลวไหล ตอนนั้นเราอายุ15 ปีแล้ว เล่าหูยินกล่าวว่าแล้วโหชังเล่า ราชินีเขียวอึ้งไปวูบจึงกล่าว อายุของบุรุษหามีขอบเขตจำกัดไม่ เล่าหูยินกล่าวว่า ซิมอุ้งท่านสมควรได้คิดว่า ความวู่วามชั่ววูบก่อเกิดเป็นบาปกรรมไม่สิ้นสุด ฉะไหนยังหลงงมงายสืบไป กล่าวเลิศลอยนักท่านเล่า เล่าหูยินกล่าวเสียงอ้อยยิง ฉันใดฉันนั้น เรากลับใจได้สำนึกไม่ผิดซ้ำสองอีก ราชินีเขียวกล่าวว่าเป็นพลังอันใด บันดาลให้ท่านเปลี่ยนแปลงได้ เล่าหูยินเหลือบมองเล่งเขียวอู้แวบหนึ่งกล่าวว่า เรื่องนี้จะได้กล่าวแล้ว อย่างนั้นท่านคิดกล่าวถึงเรื่องใด หรือจะรื้อฟื้นถึงตำนานรักของท่านหรือ เล่าหูหยินกล่าวเสียงราบเรียบเรารักโหชัง จนเกิดพยานรักกัน นี่ไม่นับเป็นเรื่องไม่อาจบอกต่อผู้คน ราชินีเขียวกล่าวว่า สตรีสมควรมีรักแท้คนเดียว ท่านเมื่อรักเล่งโหชัง เกิดพยานรักกับมัน ฉะไหนยังแต่งงานมาอีกเรื่องนี้เราจะอธิบายต่อโชยอู้เองเรา เล่งโชยอู้พลันร่ำร้องว่า มารดาท่านไม่ต้องอธิบายแล้ว ข้าพเจ้าทราบว่าท่านมีความคับแค้นจำเป็น เล่าหูยินตื้นตันยิ่ง คิดไม่ถึงเล่งโชยอู้ยินยอมให้อภัยแก่นาง โดยเฉพาะคำมารดา เป็นถ้อยคำที่นางมุ่งหวังได้ยิน ในความปลาบปลื้มประโลมใจ กล่าวอย่างหดหู่ ซิมอุ้ง เรื่องของรุ่นก่อน ใหญ่ต้องสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวแก่คนรุ่นหลัง เรื่องราวเมื่อผ่านพ้นไป เราก็ไม่ถือสาหาความท่าน หวังท่านจะได้กระทำผิดต่อไป ราชินีเขียวตวาดสอดขึ้น หยุดปาก ท่านจะได้แซงเป็นเมตตาไป เล่าหูหยินกล่าวว่าอย่างนั้นท่านคิดทำอย่างไร ฆ่าท่านไม่เช่นนั้นก็ฆ่ามัน เล่าหูหยินจับจ้องมองบุตรรักที่ถูกกระบี่ค้ำคอ กล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านฆ่าเราเถอะ แต่ท่านต้องคลายจุดแก่โชยอู้ก่อน หน้าหัวรอบ เราหาคลายจุดแก่มัน ยังฆ่าท่านได้หรือ เล่าหูหยินกล่าวว่าในความเห็นของท่านเล่า หันหลังไป ไม่เช่นนั้นเราจะลงมือแล้ว เล่าหูหยินขบคิดเล็กน้อย จากนั้นหันกายไป นี่เป็นความรักของมารดา มีแต่มารดาจึงยินยอมเสียสละเพื่อบุตรชาย ราชินีเขียวตาสาดประกายอำมหิตตวาดว่า นางแพทย์สยาไร้ยางอาย เมื่อรักตัวเสือเฮีย ยังแต่งงานกับปาดกระบี่มุทิตา เราจะสำเร็จโทษให้กับโหชัง กล่าวจบ สะบัดกระบี่ฟันใส่ต้นคอเล่าหูหยินดุจสายฟ้า เล่งโฉวถูกสยบจุด เล่าหูหยินหันหลังให้ เห็นแน่ชัดว่าต้องเสียชีวิตภายใต้คมกระบี่นางแล้ว พริบตาที่รวดเร็วดุจประกายไฟ พลันบังเกิดเสียงหวีดหวิว ปรากฏพลังดัชนีสายหนึ่ง แหวกจู่โจมจากด้านข้าง แววเสียงดังตึง กระบี่รุ้งทองถูกพลังดัชนีจี้พุ่งเบนเบือนพลาดเป้า เหตุแปรเปลี่ยนนี้อุบัติอย่างกระทันหัน ราชินีเขียวไม่ทันฉุกคิดว่าเป็นเรื่องราวใด รู้สึกข้อมือชาวูบกระบี่รุ้งทองถูกช่วงชิงไป ราชินีเขียวกวาดตาสำรวจมอง เห็นคนลงมือกลับเป็นเล่งโฉอู้ นางแทบไม่เชื่อสายตาตนเองเล่งโฉอู้ถูกนางจี้สกัดจุด7แห่ง ฉะไหนยังสามารถลงมือได้ไม่เพียงราชินีเขียว แม้แต่เล่าหูหยินก็คิดไม่ถึง เล่งโฉอู้สามารถคลายจุดให้กับตนเองร้องโพร่งว่า เด็กเอ๋ยเจ้า พวกนางหาทราบไหมว่า เล่งโฉอู้ใช้วิชาเคลื่อนจุดย้ายชีพจร เคลื่อนย้ายจุดสำคัญทั่วร่างแต่แรก วิชาจี้สกัดจุดของวังราชันราชินีจึงไร้ผล เป็นราชินีเขียวคิดปลิดชีวิตมารดา ดังนั้นจี้พุ่งพลังดัชนีขัดขวาง ช่วงชิงกระบี่รุ้งทองกลับคืนมา เล่งโฉอู้ชิงชังอาฆาตราชินีเขียวจนจับจิตพอช่วงชิงกระบี่รุ้งทองมา ก็ขยับข้อมือหมายแผ่พุ่งพลังกระบี่ปลิดชีวิตราชินีเขียว เพิ่งขยับข้อมือได้ยินเล่าหูหยิน ส่งเสียงร้องเรียก เสียงร้องที่เต็มไปด้วยความรักกังวล ทำให้อากับกริยาชะงักงันบุบราชินีเขียวพอฟังเสียงร้องของเล่าหูหยิน ค่อยสถานจากผวังตะลึงลานเพียงเล่งเฉออู้คนเดียว นางก็ไม่ใช่คู่มือเปรียบติดตอนนี้เพิ่มเล่าหูหยินอีกคนหนึ่ง ราชินีเขียวในเลยกล้าอยู่สืบไป นางฉกฉวยโอกาสที่เล่งเฉออู้ชะงักงัน ถลันเข้าประตูลับ ซึ่งดาบทองเก้าห่วงปรากฏออกมาเมื่อครู่หลบหนีอย่างเร่งร้อน เล่าหูยินเห็นเช่นนั้นกล่าวว่า โชยอู้เจ้ารอมารดาอยู่ที่นี้ มารดายังมีเรื่องสอบถามนาง ไม่รอฟังคำตอบเล่งเฉออู้ ถลันตามติดเข้าประตูลับเล่งเฉออู้ฉุกคิดเรื่องราวหนึ่งร้องว่า มารดาระวังกลไกภายในวัง เล่าหูยินเบือนหน้ามากล่าวว่า เจ้าวางใจเราไม่เกรงกลัวกลไกของนาง เอ่ยถึงตอนนี้ พบว่าเล่งเจ๋ออู้ไม่ได้จับจ้องมองนาง ต้องถามพรุ่งว่า เด็กเอ๋ยเจ้ายังแค้นเราหรือ เล่งเจ๋ออู้สายหน้ากล่าวว่าไม่ ข้าพเจ้าคิดคลายจุดให้กับลุยตัวกอ เล่าหูยินคลายใจลง พุ่งปราดไปหลังประตูลับ เล่งเฉออู้ความจริงคิดติดตามไป แต่ห่วงใยกังวลความปลอดภัยของดาบทองเก้าห่วง ได้แต่ผนึกจิตสำรวมสมาธิ ตบคลายจุดให้กับดาบทองเก้าห่วง ดาบทองเก้าห่วงถูกจี้สกัดจุดเป็นเวลานาน พลังฝีมือได้รับความกระทบกระเทือน เล่งเฉออู้ต้องใช้วิชานวดจุดกลุยชีพจรนวดเฟ้นให้กับมัน ดาบทองเก้าห่วงค่อยๆฟื้นคืนสติมาพอลืมตาขึ้นถามพระว่า เล่งเฮียท่านจะไหนช่วยเหลือเรา เล่งเฉออู้กล่าวว่าลุยตัวกอ ตอนนี้พลังฝีมือท่านได้รับความกระทบกระเทือนไม่บังควรกล่าวมากความ ไม่เราเสียใจต่อท่าน เล่งเฉออู้ทราบว่า ดาบทองเก้าห่วงครุ่นคิดคำนึงถึงเรื่องผสมยามอมเมาประสาทในสุราจึงกล่าวลุยตัวกอ ท่านยังครุ่นคิดถึงเรื่องผสมยามอมประสาทในสุรากระมัง ดาบทองเก้าห่วงกล่าวอย่างเสียใจ เล่งเฮียเรา ลุยตัวกอหากเปลี่ยนเป็นข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ต้องทำเช่นนี้ ท่านไม่ต้องลำบากใจแล้ว ดาบทองเก้าห่วงตาเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ อ้าปากหมายกล่าววาจา แต่ไม่อาจกล่าวจากปากได้ เล่งเฉาอู้ท้อถอนใจกล่าวอีกว่า ลุยตัวกอ มีเรื่องมากหลายที่ท่านไม่ทราบกระจ่างชัด ภายหน้าข้าพเจ้าจะอธิบายต่อท่าน ตอนนี้บอกได้แต่เพียงว่า อาจารย์ท่านถูกคุมขัง ข้าพเจ้าก็ต้องรับผิดชอบ ดีที่ท่านผู้เฒ่าปลอดภัยไร้อันตราย ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้ายิ่งบาปหนาสาหัสแล้ว ไม่ทันกล่าวจบดาบทองเก้าห่วงกล่าวเสียงสั่นเครือ เล่งเฮียอาจารย์ข้าพเจ้าฆ่าตัวตายแล้ว เล่งเฉาอู้ใจหายว่าร้องพร่องว่า อาจารย์ท่านฆ่าตัวตายแล้วหรือ ไม่ผิดเพราะเหตุนี้เรายิ่งละอายใจต่อสหาย เล่งโชอู้กล่าวเสียงทุ้มหนัก ไม่ คนละอายต่อสหายเป็นข้าพเจ้าเนื่องเพราะ ทอดถอนใจแล้วกล่าวสืบต่อ ร้อยคำพันคำกล่าวเพียงคำเดียว เล่าหูยินที่ข้ากุมอาจารย์ท่านเป็นมารดาข้าพเจ้า ดาบทองเก้าห่วงสถานเฮือกผุดลุกขึ้นนั่งถามว่า เล่งเหียเป็นความจริงหรือ ถูกแล้ว แต่มารดาข้าพเจ้าทำไปเพราะความคับแค้นจำเป็นเราไม่เชื่อเราไม่เชื่อเด็ดขาด เน่งจูเห็นมันเบิงตาโปนโต ร่ำร้องราวเสียสติ ยิ่งแปรปราบใจ ดุจเข็มทิ่มแทง ยามนั้นในอุโมงค์บังเกิดเสียงร่ำร้องแว่วมาแต่ไกล เน่งชูฉุกคิดถึงเล่าหูหยินรีบกล่าวว่าร้อยตัวกอท่านรออยู่ที่นี้ ข้าพเจ้าจะรุดไปชมดูกล่าวจบถลันเข้าประตูรับมานั้น ดาบทองเก้าห่วงมองตามหลังเล่งเชอู้จนลับตาคำนึงในใจ หากแม้นเล่าหูหยินเป็นมารดาของเล่งเชอู้จริงๆเราสมควรทำอย่างไรดี จบบทที่ 71